พี่จะมาเล่น
อ่ะเปิดละลองขึ้น
โอเค
ได้ใช่เลยลุง เป็นอาทาก่อน มีอะไรปกด้วยลุง
ได้น้องโอเค ไป เชี่ยโคตรมันอ่ะไอ้เชี่ยมันมันมากอ่ะชอบอ่ะชอบเอ็กขอเหอะได้ปะ ไอ้เชี่ยแฟมควรมีแบบนี้ได้ปะขอพีทเอ็กขอร้องได้ไหมน้อง
แต่รถเราจะพังแล้วนะพี่
เอา S กับ W ออกได้ไหม ขอเหอะนะ ขอได้ไหม ไอ้เหี้ยให้กูสนุกกับการขับรถบ้างเหอะ
เอาเล่นแยกไฟไอ้สัตว์
เอาแล้วดิ
เล่นตรงนู้น
มาแล้วดิ มาแล้วดิ
แยกสองวง
เอาดิแยกกันดิแล้วบางบอลนำทัพเป๊ปว่าไงเป๊ปว่าไง
บางบอลสุดใจครับพี่ ดับเบิลเฮดวินร้อยครับวินนี้
รวมกัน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 ไฟเดียวไฟเดียวเล่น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 ไฟเดียว
เล่นหากลุ่มใหญ่เล่น
ปืนตกปืนตกปืนตกเยอะ
แต่วงหลัง มันแยกวงกันไกล
เออว่ะ
ตรงถนนตรงถนน
รีซอโอ้โหรีซอมันเอาตรงนี้แล้วว่ะเอาหลังแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ไปเล่นในไฟไปเล่นในไฟเลยไปเล่นในไฟพี่จีไปเล่นในไฟ
ยิงขัดได้หน่อยยิงขัดข้างหลัง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยตัวมีดหน่อยยิงตัวมีดหน่อยดิ
พี่เขียวตายปะ
ยิงตัวมีดหน่อยยิงตัวมีดหน่อยเฮ้ยปืนไปไหน
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ยิงแล้วชุบเลยรีซอปิดได้ไหมเนี่ย
ดึงไปดึงไปดึงต่อไป
ไม่ชุบแล้ว
ตาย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 สองเอาตัวไว้หมด
สวย
โอ้โห ไอสัตว์ซ้ำได้มันมาก
กดกดไว้ กดไว้กดไว้ปล่อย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 
เอามึงซ้ำอีกทีนี้ว่ามึงได้ปะไม่ได้โอ้โห อีเหี้ย
ไปเลยพี่
เหี้ยซ้ำมันจัด
ยัดไปพี่ซอไปเล่นข้างล่างปล่อยเลยพี่ซอเอ้ยมันยิง
เล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นตรงกลางหน่อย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 กลับไปเล่นตรงกลางมาชุบกลางไฟมาชุบกลางไฟ
กลืนว่ะกลืนว่ะ
หวยโคตรโง่เลยเหี้ยแก๊งเหี้ยเลยโคตรโง่เลยไอ้สัสไอ้เหี้ยแก๊งติดลบไอ้เหี้ยแก๊งตะกอติดลบไอ้สัส
แกงกอติดแล้ว
ไอ้เหี้ยแก๊งตะกอติดลบไอ้เหี้ยโง่ ไอ้เหี้ยแก๊งตะกอติดลบ
เก่งประวัติศาสตร์
คุยเล่นโคตรโง่เลย
ไม่เว้ยผมไม่รู้ว่าการซ้ำอ่ะมันมีทริคอะไรของมันผมเคยซ้ำได้ทีนึงก็มีนะแล้วแต่จังหวะ หรือว่ามันมีทริคของมันผมไม่แน่ใจต้องถามไอ้เวทอะ
ไอ้เหี้ยวีจัดไอ้เหี้ยอยากเชียว
เออมันคือเหลี่ยมของมันอะนะ
มึงไหวปะไอ้เหี้ยตายตีน
เนี่ยแต่บอลในมันนี่หายไปไหนหมดวะ
แต่ไม่ตายตีน
แต่บอลนี่หายไปไหนหมดวะ
โดนเอาไป
จริงๆอะเราอะต้องเล่นตัวกระบองเพชรเราอะเข้าใจปะ
อย่าโดนยิงนะพี่เลน
เราต้องเล่นกระบองเพชรเพราะมันน้อยเราตรงนั้นถ้าเกิดเราลงอ่ะเรายังไงเราก็คืนถ้าเกิดมาดันมาเราจะได้เปรียบตรงกระบองเพชร
แต่ลงแยกจริง
ตรงนั้นกูถอดหูฟังแน่
คือการลงสำคัญสุดเว้ย
เดี๋ยวไล่เองเดี๋ยวไล่เอง
แล้วอะ
มันจะชุบนะมันจะชุบนะ
ถอดหูฟังตะโกนแล้วอะ
ปืน
ไหวปะ
ปืนอยู่ตรงห้องน้ำข้างโรงพยาบาล
งง
ปืนอยู่
งง
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
ปืนอยู่หลังซ้ายปืนอยู่หลังซ้าย
ศพด้วยเฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วย
เออเฝ้าอยู่กูเฝ้าอยู่หยิบศพมามันหยิบศพมาเดี๋ยวกู
มา
โซนมันไปโซนเดี๋ยวกูเรียกเองไปโซน
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
เออมาสวยสวยสวยมาแล้วโซนหยิบมา
เขาวอหน่อยคือแล้วอีดีเขาวอหน่อยคือแล้ว
ไปศพไปศพไปศพกลับมา
ไหลยาวเลยอ่ะ
สวยพี่สวยสวยวางเลยวางเลย
เดี๋ยวพี่คุมกับย่านะ
ได้เลยได้เลยได้เลย ที่จริงมีพี่เลนอยู่พี่เลนไปกดปืนฝั่งนู้นอยู่
โอเคโอเค
แก๊งกากเกลื่อนคุยกากชิบหาย
โอ้ยมึงก็ให้กำลังใจบอลมันดีเฮีย
สวยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มึง เอามันเละเลยไงเนี่ย
อ้าวธรรมดาพี่
พี่รู้ป่ะแม่งผมฟังงานข่าวยังง่ายดียังง่ายกว่าพี่ไอ้เหี้ยเอาจริง
อย่าด่ากัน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 
เพื่อนตรงถนนหน่อยถนนอะ
จากที่ดูหลาย ๆ แก๊งครับลุงไฟแรกรอบแรกคือโดนยาวแพ้ทั้งคืนเหรอ ความมั่นใจอะเนาะ
ปวดไปเท่านั้นนะ
ความมั่นใจของเขาที่เขาชนะ แล้วถ้าเขาไม่ติดประมาทมันก็ไหลยาวได้ไงครับ อีกฝั่งหนึ่งก็แบบจะเริ่มหมดกำลังใจไง มันต้องโดนให้ชินอ่ะพวกผมโดนจนชินแล้วผมเลยเฉยไปแรก
วัวฟาร์มด้วยนะ
เมาหมัดตอนนี้ไอ้บอลเมาหมัดเว้ย คือไอ้บอลมันเมาหมัดที่ว่าปืนอ่ะจะแก้ยังไงกับปืนเขาผมมองว่าไอ้บอลมันเมาหมัดเรื่องปืนมากกว่าตอนเนี้ยเมาหมัดเรื่องปืนเลย กลัวปืน
คุยกันระหว่างก่อนเริ่มเกมแข่งขันครับเป็นทางรีซอร์ที่ได้ถามว่าก็ไม่ถามว่าเป็นทางบางบอลที่ถามว่าเคยได้ยินไหมที่แบบว่าอะไรเกี่ยวกับขี้แอคแล้วก็อะไรอิสมีปะป่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยโดนมาบัฟซะเลยครับอิสมีปะป่านั่นเอง
เชี่ยอะไรคืออีสบีปะปะวะแป๊บ
โอ้โหเสียเลย
มันเป็นมีมพี่มันเป็นมีมที่แบบว่า
ดูครับว่า
เออลงวง EMP เนี่ยแสดงว่าเราใช้ได้เยอะเนี่ยเขาก็ปืนก็ไม่เล่นพื้นไงปืนวิ่งเล่นพื้นเมื่อกี้ได้เห็นปืนเล่นพื้นมาวิ่งกดกับไม้ไปกับไม้คู่กันเลย โอ้แย่เลยอะ
ถือศพไว้เสร็จแล้วซ่อมรถเหลือสักประมาณเหลือ31ห่อนะ31ห่อนะเวลาแข่ง31นะ
ยังไม่ได้ครับ
ไออะไรเขาไอ้กินะ ต้า
ผมถามหน่อยครับ เวลาอุ้มศพอย่างเงี้ย ใช้เวลากี่นาทีครับ ในการที่จะต้องปล่อยเขามีเวลาบอกไหมหรือว่า ถ้าคนนี้เจตนาที่จะอุ้มศพ จะเอาตอนไหนก็ได้เอา20 นาทีเหรอ
ถ้าคาตีน10 นาทีมั้งครับพี่ที่ผมอ่านในกฎนะ
เขาบอก15 นาที
15หรอ
อ๋อคา15 นาทีอ่ะสมมติถ้าผมเล่นเทรยามสมมติผมหมดหมั่นไส้คนคนหนึ่งนะผมยกตัวอย่างนะ ผมหมั่นไส้คนคนหนึ่ง15 นาทีใช่ไหมผมแทงมันอะแล้วผมก็อุ้มมันใหม่ เท่ากับว่าเวลา cooldown มันจะรีไหมหรือว่าไม่รีมันได้แค่15 นาทีเท่านั้น ไม่ได้อ๋อโอเคโอเค ห้าม loop อ๋อโอเคกดครอบคลุมเลย
ห้ามชุบแล้วฆ่าใหม่
โอเค
ต่อเนื่อง
ขับเข้าไปดิ
เมื่อวานนี้ผมไปดูไอ้นี่มาเว้ย เมื่อวานนี้ผมไปดู LK มา มันขึ้นไปเหิน TikTok ผมอะแล้วมันก็พยายามเอาศพไปดีข้างบนอะยี่อย่างฮากากอะเหมือนแม่งมันเล่นตลกกันสองคนอะผมจำคลิปไม่ได้ของใครนี่แหละ มันขึ้นไปบน TikTok ใช่ปะแล้วมันก็เอาศพลงโยนลงมาแล้วมันก็ตายแล้วก็ดีใจกันใช่ปะแล้วมันจะเอาอีกศพหนึ่งไปโยนอะไอ้เหี้ยจะเอาศพหนึ่งไปโยนแล้วตำรวจขึ้นมาเอ้ยคิระอย่างฮาเลยผมแม่งดู200 IQ 200 IQ ถ้าแม่งตกนะไอ้เหี้ยจะฮากว่านี้อีกเหี้ยผมนั่งขำเมื่อวานอะนั่งกากอยู่คนเดียวอะไอ้เหี้ยเราไปบ้ามันไดโนเสาร์ไม่ได้นะไอ้เป๊ปมันทันยุคเรานะไอ้เหี้ย
เริ่มแล้วพี่เริ่มมาแล้ว
ไอ้สัส
ไม่ทราบว่าอยู่ในสายหรือเปล่าครับ
เห็นไหมเลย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 
ฮัลโหลครับกำลังเรียนสายกับคุณอะไรอยู่ครับเนี่ย
หลังแก้ไวเลยพี่หลังแก้ไวเลย
ฮัลโหลไอ้สัตว์กูคุยด้วยไม่คุยเหรอวะไอ้เหี้ยมึงยิงเหรอ
เก็บดอกไม้ก่อนพี่จ้า
เก็บดอกไม้
ความไม่เกี่ยวกับตลอด
แล้วไปเลยไปที่อื่น
คนดูลำคียผมอยากให้ทุกคนอะดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปจริงจังอะไรมากเลยครับ จริง ๆ อย่างไหนยกตัวอย่างบอลแพ้หรือว่าอะไรก็ควรให้กำลังใจกันเว้ยไม่ใช่แบบว่ามานั่งด่ากัน ทุกคนก็สนุกอะบัฟกันสนุกสนุก
8 เดือนแล้วนะพี่เอส
แม่งคุยด้วยไม่คุย
คันหนึ่งนั่งสองแตกหนึ่ง
ดูเอาสนุกดูเอาสนุกดีกว่า
จิกตีนไหมครับนายจิกตีนไหม
มันปากดีไว้เยอะไง ไม่มันก็เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าทำให้
ทุกอย่างเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วจบตรงนั้น
ใช่ มันเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วมันจบตรงนั้น อย่างผมกับอาชักหรือว่าใครก็แล้วแต่ มันก็เกิดตรงนั้นมันก็จบตรงนั้น บัฟกันเป็นสีสันให้คนดูสนุก แกล้งกันขู่กันตั้งแต่ตอนแรก อะไรประมาณนี้เพื่อความบันเทิงอ่ะ
ปืนอยู่ปะปืนอยู่ปะปืนอยู่ปะ
เฮ้ยโทรมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้วะฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับ
อันนี้มันไม่มีรางวัลนี่ใช่ไหมคิงบอกแล้วไม่มีรางวัลแต่รางวัลน่ะจะไปจัดอีกทีนึงตอนทัวร์ใหญ่ ทัวร์ใหญ่มันจะมีไอเดียมากกว่านี้เป็นการระเบิดคิงบอกสักคิง spoil มาแล้วผมไปนั่งดูอยู่แต่ก็รอทัวร์นั้นนะทัวร์ใหญ่ไม่รู้กติกาการเล่นจะเป็นแบบไหน แต่ผมมองว่าถ้าคิงมันคิดมาผมมองว่าเป็นอะไรที่ perfect เราช่วยกันคิดว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน เงินรางวัลใหญ่
ตู้ฟ้าวัดโอเค
spoil หน่อยไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงเนาะผมก็ดูมาเหมือนทุกคนนั่นแหละ
จีเบอร์อะไรเดี๋ยวพี่ส่งจีให้63327พี่63327
รถมารับหลัง
อุ้ย
ผมกำลังจะถึงตู้ฟ้าพี่ผม
มาผม spoil ก็ได้ผม spoil ก็ได้ จะเป็นการแข่ง e-sport ในการคือจะไม่เป็นการแทงกันครับ ทุกคนจะมีหำ
ห
ใช่แล้วอีกคนหนึ่งก็จะมีตูดอีกคนหนึ่งจะวิ่งเข้าไปแทง แล้วคนนั้นก็ต้องสะบัดหำให้ได้
ำผมไม่น่าว่างพี่รายการนี้
โรงพยาบาลมีใครอยู่บ้างโรงพยาบาลมีใครอยู่บ้าง
เอาคนอื่นก่อนเลยพี่ผมช่วยจัดคนให้เหมือนเดิม
เฮ้ย ไล่ทำไมครับไล่ทำไมไล่ทำไมไล่ทำไมเอ้า
spoil มาทั้งหมดเลยหมดทุกอย่างเลยเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
งงเลยที่อยู่ๆมาไล่กูเฉย
รอดูรอดูรอดูรอคิงรอคิงนั่นแหละครับรอคิงรอคิงผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมรู้ให้ทุกคนแหละ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ นี่ดูกูจุกดิมึงดูกูจุกดิดูกูหมุนดิ
เมมใหญ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงดูกูหมุนดิสัตว์มาดิยิงก็ได้กูลองดูโดนไม่ดับจับกูไม่ได้หรอกกูบอกให้
อันนี้คือตั้งใจหลอก
ครับผม
ยิงไปยิงไปยิงไป
ใช่แบบวางระเบิดครับแบบวางระเบิดแบบวางระเบิด
เก่งเนาะควายมันช่วยควายด้วยว่ะเดี๋ยวนี้พัฒนาการขึ้นเยอะเลยอุ้ย
มือเปล่าไหมจับช่วยหน่อยตรงนี้
เล่นแรงจังอะพี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะที่หลัง
แผนบีแล้ว
เฮ้ยอยู่หน้าโรงพยาบาลมีใครอยู่ปะกูลากควายมาหา
ควายมา
กลุ่มใหญ่มาหน่อยกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มาหน่อยฮัลโหลกลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาเร็วเร็วเร็วกลุ่มใหญ่มาเร็ว
บ้าอะไรมันวะเนี่ย
โอ้โหนั่นแหละโลกดิมึงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรีซอร์มันเสียงหล่อขนาดนี้ผมคิดว่ามันไม่ทำ
เฮ้ยหลัง
ไปทำตัวบ้าแบบนี้เลยเหรอวะ
มีใครช่วยกูไหมเนี่ยหลังโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อน
อุ้มไม่เป็นครับ
เหี้ยมาดตัวเองอย่างเท่อะนะ
หลังโรงพยาบาลเนี่ยมันไล่กูไม่ปล่อยเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็บ้าเหมือนกันดีว่า
เป็นไรของมันเนี่ยเนี่ยคันเดียวเลยล่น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 เลยนะเอามันชนผมอยู่นะเอาขอบคุณ
มาเพื่อนมาหน่อยไอ้ปั๊มเลยน้อง
เฮ้ยมึงทำอะไรกูได้อะเออปั๊มดิปั๊มไปดิ
ขึ้นไงทีนี้
เออสวยอะไรนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเฮียอะไรนะ
ไอ้สัตว์
มึงพูดว่าอะไรนะ
คุยอะไรไว้กูปรับอารมณ์ตามมันไม่ทันเลยเหี้ย
คุณผู้ชายได้พูดอะไรไหมครับอะไรนะ
กูปรับอารมณ์ตามมันไม่ทันเลยสัตว์
เฮ้ยมันมาแล้วพี่ปล่อยมันมาได้ยังไง
เฮ้ย ถังน้ำมันระเบิดมันน่ะ
แกเองโง่อะซ่อมเนี้ยคือ
ระเบิดมันเนี่ยอีกถังนึง
เม็ดเดียว
ไอ้เหี้ยทีมกูมีแต่ตัวควายๆโอ้กูหงุดหงิดว่ะโอ้ยเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยมันเอาศพเพื่อนมันไปละ
เออไม่เป็นไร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 
พี่ยาปล่อยมันทำไมอ่ะพี่เอาโอเคเอาจะไล่มันอยู่แล้วทำไมปล่อยมันหลุดมาได้อ่ะโอ้ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยแต่ละตัว อยู่ไหนพี่
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนครับเฮ้ยเนี่ยมันอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อนมันอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
จับเลยผมมาแล้ว
มารับกูหน่อย
นี่ทำอะไร
แป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะ
อ๋อเล่นแฟม
เราก็แบบมีมันก็ต้องมีจิตวิญญาณของการแบบอ่านแชทเป็นเรื่องปกติเนาะ
เนี่ยทำไมไม่อ่านทำไมไม่อ่านอันล่าสุดเนี่ยอิงแลนด์เนี่ยอย่าว่ากันตรงนี้อายเขาเนี่ย
ว่าวผ่านมากี่เวทีมวยแล้วครับเนี่ยพี่ก็อ่านอยู่นะเนี่ย
ก็อ่านอันไหนที่อ่านก็อ่านไว้อันไหนที่เว้นได้ก็เว้น คนเยอะครับพี่ อายเขา อ้าวมาดู
แล้วมาตรงนี้ยังไงครับวินเซนต์ อ่านแล้วโคชิกิโอ้โห เฮ้ยแล้วหมุนหมุนอย่างนี้แป๊ะไหมแป๊ะ
แล้วประตู
ยังไม่แป๊ะ
ประตูเขาเปิดแล้วนะ
ประตูเปิดเข้าเสียวอย่างนี้เสียวไหมน้องชายเขาเอาแบบนี้
เสียวข้างเลยครับโอ้ย
อุ้ยโป๊ะ
โอ้ยยางแตกแล้วไง
ยังไงครับตรงนี้ยังไปไม่ได้โป๊ะไหม โป๊ะอุ้ยไป
เติมไม่ได้วะ
มีเสียง
เติมน้ำมันไม่ได้
โป๊ะยังไม่มีใครล่วง ต้องบอกตำรวจนี่เริ่มดุเดือดเลือดพล่านแล้ว
ไอ้เหี้ย5 ดาว
โอ้โหเหมือนเริ่มเข้าข้อหรือเปล่าครับสำหรับทางตำรวจดาว
ชนบึ้มบั้มจาก
โอ้โหดูดิจะพังปะวะเขาจะทำไงวะอย่างเงี้ย
จังหวะเริ่มได้ นี่นะตกนี้ตกแน่นอนแบบนี้ครับ
ตกปะเนี่ย
อุ้ย
กูยังไปได้อีกไอ้เหี้ย
นี่ก็ยังไหวอยู่นะแต่น่าจะหน้ามืดหรือเปล่าครับแบบนี้ฮะ จังหวะแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่ารอดยากครับยิ่งรถคว่ำแบบนี้อีกเรียบร้อยเลยฮะ
ผมมีวิธีฝึกตำรวจให้เก่งขึ้นนะสำหรับดาทาวสนใจไหมครับสตาร์ทาวผมสอนได้คือไปเล่นเกมไอ้นี่เว้ย ไอเกมที่ชนลูกบอลน่ะ
เกมที่ชนลูกบอล
เออที่เป็นรถชนลูกบอลน่ะ
อ๋อ
เออ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ
มันชนดึงดังดึงดังแบบนี้เลยกิ้งไปกิ้งมาแบบนี้เลย
เออแล้วแบ่งเป็นทีมนะไอ้มึงชนฝั่งนี้กูเข้ามาชนฝั่งนี้
Rocket League
เออ Rocket League ไอ้เหี้ยชนให้แม่งเด้งอยู่กลางอากาศอ่ะไอ้เหี้ย
มีใครอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหแล้วยืนกันบึ้มบั้มเลยครับรีซอร์ว่าไงโอ้โห
พี่ออกไปแล้วพี่กลับเข้ามาใหม่ไม่ได้นะคะ
แล้วเราคิดสภาพไหมสมมติว่าเป็นแบบ ตำรวจสตาร์ทาวแบบทำแบบนั้นขึ้นมานะไอ้เหี้ยนี้รถกลางอากาศตำรวจพุ่งมาเหินชนอีกคันหนึ่งพุ่งเหินเดาะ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 โอ้โหภาพแม่งเจ๋งสัสเลยนะ
โอ้โหยากเลย
ทั้งตำบล
ชิว
ตัวนะสามตัวนะโรงพยาบาลสามตัวเลยนะ
โรงพยาบาล3 คนนะตรงนี้
ต้องครับ